สวัสดีค่ะ สาวหนองบัวแดงพาเที่ยว มาเที่ยวที่ ธาตุกล่องข้าวน้อยนะคะ ข้าวธาตุกล่องข้าวน้อยอยู่ที่ ยโสธรนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมาเที่ยวก็ เชิญนะคะ บริเวณ รอบข้างจะเป็นที่ขายของที่ระลึกด้วยค่ะ จะเป็นขายของที่ระลึก เดี๋ยวค่อยมาเดินดูที่ขายของที่ระลึกนะคะ ตอนนี้ไปดูกล่องข้าวน้อย ไปท่าไปดูธาตุก่อนนะคะ ทางเข้า เข้าทางนี้ การศูนย์ท่องเที่ยวกล่องข้าวน้อยเทศบาลตาดทองนะคะ ตู้รับบริจาค
ครับท่านครับช่วยลงทะเบียนนะครับช่วยลงทะเบียนด้วยเป็นคณะเดียวกันครอบครัวเดียวกันล็อกคนเดียวกันได้ แล้วก็วัดอุณหภูมิวัดอุณหภูมิแล้วเอาดอกไม้ครับดอกไม้คนละสองธูปคนละอันแล้วแต่จะบริจาค มากันจะคนหน่อยครบเลย ครับวัดอุณหภูมิแล้วรับดอกไม้นะครับดอกไม้คนละสองธูปคนละอันหยิบได้ครับ ธูปคนละอันดอกไม้คนละสองเคยมาบ่ครับ
ไม่เคยมา
ดอกไม้ครับธูปกำแรกให้พักกันใหม่พระทั้งหนาในก่อนมองกันหมมองกุโมงนี่ครับจุดธูปเทียนจุดตะเกียงตรงนี้
คนละสอง
ดอกไม้คนละสองธูปคนละอัน สองคนธูปสองดอกไม้สี่ ดอกไม้กับธูปกำแรกให้เราไหว้พระตรงอุโมงค์ด้านหน้านี้ก่อนนะครับจุดธูปเทียนตรงตะเกียงตรงนี้ไหว้ตรงนี้ปักตรงนี้ ทีนี้เหลือดอกไม้อีกคนละกำกำที่สองของเราเข้าข้างในตรงเจดีย์ใหญ่ๆที่มาลายเหลืองๆนะครับ มันจะมีทางเข้าข้างมองพระด้านซ้ายอันนั้นคือเราไปกราบไปไหว้ไปขอพรจากแม่นั่นแหละคือเจดีย์ของแม่พูดง่ายๆก็คือศพแม่แต่ข้างในนั่นเขาไม่ให้เราจุดธูปแต่ดอกไม้ก็ไป เราขัดข้องอะไรจะแม่ช่วยอะไรบอกเลยแล้วก็อย่าลืมเรียกก็ว่าย่าสาปู่ทอง
ย่าสาปู่ทอง
ทูบอยู่ตรงไหนนะ
จุดด้านหน้านี้ครับตรงอุโมงค์นี่
อุโมงค์เนี่ยนะพระที่พระเนี่ยนะ
เออ ครับแล้วดอกไม้กำที่สองเข้าข้างในตรงเจดีย์ใหญ่ที่มาลัยเหลืองๆมันมีทางเข้าข้างมองพระด้านซ้าย
อ๋อแล้วศาล
นี่คือ เจดีย์กล่องข้าวน้อยค่าแม่นะคะ ที่ทำไว้นะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่กราบไหว้นะคะ เอาดอกไม้วางไว้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะคือความโมโห โมโหหิว โมโหหิวของคนนะคะ โมโหหิว โมโหหิว ทำงานหนัก โมโหหิว ไม่ได้กินข้าวตามที่ตัวเองหิว แม่มาช้านะ <coughs> เพื่อเป็นการไถ่โทษนะคะ ก็ต้องสร้างเจดีย์ไว้นะคะ มีแต่รูปควายทั้งนั้นเลยนะคะ รูปควายเต็มเลย รูปควายเต็มเลยทั้งด้าน ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ มองดูอย่างนี้เหมือนจะเอ็นเอ็นแล้วนะคะเนี่ย ไม่ค่อยตรงหรอกฐานมั่นคงหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เอ็นเอ็น แต่ก็ได้รับการบูรณะแล้วนะคะ ได้รับการบูรณะแล้ว ทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีควาย เยอะนะคะ ใครมีเรื่องเดือดร้อนก็มาขอได้นะคะ ขอ ให้เรียกปู่นะคะ เรียกเรียกปู่เรียกย่านะคะ นี่เป็น อุทาหรณ์ไว้สอน คนรุ่นหลังนะคะ จากข้าวที่แม่ ห่อมาให้ มองเห็นเป็นเล็กๆแต่เวลากินเนี่ยกินยังไงก็ไม่หมดค่ะ ต้นโพใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลย พระธาตุตาดทองนะคะเนี่ย พระธาตุตาดทอง ตำบลตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ ประวัติก็คือ พระธาตุตาดทองตามรูปแบบสถาปัตยกรรมสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ และอาจจะมีการเกี่ยวเนื่องกับนิทาน พื้นบ้านที่สืบกันมานะคะ ว่าคนในอำเภอรัตนบุรีนะคะ ทราบข่าวการบูรณะพระธาตุพนมจึงพร้อมใจกันรวบรวมวัตถุมงคลสิ่งมีค่า เพื่อนำไปบรรจุไว้ในพระธาตุพนมแต่เมื่อเดินทางถึงบ้านตาดทองได้พบกับชาวบ้านสะเดาตำบลตาดทองที่ไปช่วยบูรณะพระธาตุเดินทาง กลับมาบ้าน เพราะการบูรณะพระธาตุพนมได้เสร็จสิ้นแล้วผู้คนเหล่านั้นจึงพร้อมใจกันสร้างเจดีย์บรรจุของมีค่าที่ตนนำมาชาวบ้านสะเดา จึงนำถาดทองที่ได้อัญเชิญของมีค่านำไปบรรจุในพระธาตุพนมมารับ ของมีค่าที่ชาวอำเภอรัตนบุรีที่จะนำไปบรรจุไว้ในเจดีย์ที่กำลังสร้างจึงเรียกพระธาตุตาดทองหรือถาดทองนะคะลักษณะและสถาปัตยกรรมพระธาตุตาดทองเป็นเจดีย์ทรงมณฑปนะคะยอดบัวเหลี่ยมในใน ฝังสี่เหลี่ยม จัตุรัส ก่อสร้างอิฐถือปูนส่วนฐาน ตอนล่างเป็นฐานเขียงรองรับ ชั้น ชุด ฐานบัวทอง ไม้ลูกแก้วอกไก่ค่ะ ส่วนมณฑปทำ ทำย่อเกตมีซุ้มพระทั้งสี่ ด้วยด้านสวยด้านสี่สี่ด้านนะคะ ซุ้ม ยอดยอดซุ้มโค้งแบบซุ้ม หน้านางภายในประดับ ปูนปั้นลาย พันพฤษานะคะ เสาซุ้มทำลายทำลายแสงตะวัน ทำเป็นลายแสงตะวันประดับกระจก นะคะ โอ้ก็มีมีเยอะนะคะ กรมศิลปากรประกาศขึ้นเป็นทะเบียนเป็นขึ้นทะเบียนโบราณ พระธาตุตาดทองในพระราชกิจจานุเบกขาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และกำหนดกำหนดเขตที่ดินในราชกิจจานุเบกขาวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน ห้าสิบเก้า ตารางวานะคะ โบราณสถานแห่งนี้ได้รับ การบูรณะครั้งล่าสุดเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ผู้ใดบุกรุกทำลายสถานนะคะ มีความผิดตามกฎหมายนะคะ โปรดระวังนะคะ เวลามาเที่ยวก็เที่ยวอย่างระมัดระวังนะคะ ให้ความเคารพสักการะด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นของมีค่า ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เดี๋ยวต่อไปจะพาเดินชม อ่า ที่ อ่า ระลึกนะคะ ส่งของขายที่ระลึก กลับบ้านนะคะ มีหลายอย่างค่ะ นี่เป็นของฝากซื้อกลับบ้านนะคะ ของฝากซื้อกลับบ้าน เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ ไอ้ที่ตากปลาเท่าไหร่คะน่ะ ร้อยสี่สิบ คนไทยชอบเสี่ยงโชคนะคะ ไปที่ไหนก็จะต้อง อ่าเสี่ยงโชคที่นั่นนะคะ สถานเสี่ยงโชค สถานที่ศักดิ์สิทธิ์มา กราบไหว้เสร็จก็ขอพรนะคะ ขอพรให้ตัวเองโชคดี โดยการซื้อลอตเตอรี่นะคะ เสี่ยงดวงเพื่อ อาจจะถูกนะคะ อาจจะถูกหรือเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ กำลังใจ แล้วมากก็จะเป็นของ อ่าแบบเดียวกันนะคะ ลักษณะจะเหมือนเหมือนกัน นะคะเป็นพวกของฝากแล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้านะคะ ของกิน นี่นะคะ เยอะเลยนะคะของฝาก กล่องข้าวน้อย กล่องข้าวใหญ่นะคะ แล้วก็ถาดขันโตก ขนม ที่นึ่งข้าวนะคะ เสื้อผ้า แล้วผ้าถุงนะคะผ้าถุงก็จะสวยๆ ถุงแล้วก็หมวก กระติบข้าวสวยมากนะคะ มีหลายแบบสวยๆทั้งนั้นเลย มีเสื้อผ้าด้วยนะคะ อ๋อแล้วก็มีสถานที่อ่าให้อาหารปลาด้วยนะคะ ซื้ออาหารมาให้ปลานะคะ สถานปลา จะมีศาลานะคะศาลานั่งพัก ให้อาหารปลาอยู่สามศาลานะคะ อากาศสดชื่นมากค่ะ ร่มรื่นสดชื่นนะคะ ค่ะปลา ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย